ถ่ายทำกันอย่างเข้มข้นสุดๆ กับละครนับ 8 โดยงานนี้พระเอกพลณวัฒน์ขอแวะมาอัปเดตสถานการณ์กับการทำงานในช่วงท้ายก่อนปิดกล้อง ว่าแต่ละคิวเป็นฉากหนักฉากยากที่หนุ่มพลเสริมพลังให้พร้อมมากๆ เพราะยกกองไปถ่ายทำถึงจังหวัดกาญจนบุรี งานนี้หนุ่มพลฟิตจัดทุ่มเทกับบทบาททันนักมวยสู้ชีวิต ทั้งเรื่องการดูแลหุ่นคุมอาหารเน้นผักเน้นโปรตีน มีวินัยไม่เคยแผ่วแถมยังต้องแบ่งเวลาไปฟิตร่างกายออกกำลัง เตรียมอวดหุ่นนักมวยบนสังเวียน ปักหมุดรอชมพร้อมกันปีหน้าแน่นอนกับละครนับ 8 ค่ะ
หนักใจของผมส่วนมากจะเป็นซีนบู๊เนี่ยนะครับเพราะว่า เรื่องของคิวบู๊อะไรมันค่อนข้างยาก การชกมวยก็ผ่านมาแล้วนะฮะต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของความต่อเนื่องแล้วกัน เพราะว่าซีนที่เราถ่ายไปเหมือนจะเป็นแบบหัวท้ายอะไรเงี้ยซึ่งตรงกลางเนี่ยเรากำลังจะไปถ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยความต่อเนื่องซีนก่อนหน้าที่ถ่ายไปแล้วกับซีนข้างหลังที่เราถ่ายไปแล้วเนี่ยความ continue ของอารมณ์ก็ต้อง continue ให้ได้ตั้งแต่ถ่ายมวยมาผมก็คุมอาหารตลอดแหละครับผมจนตอนนี้มวยหมดแล้วผมก็อาจจะมีตะบะแตกบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยขอกำลังใจจากแฟนๆทุกๆคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้ตัวทันเองแล้วตัวพลเองรวมถึงทีมงานทุกๆคนปีหน้าได้ดูแน่นอนนะครับผมในเรื่องนับแปดครับ